สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน และพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ ทั้งที่บางใหญ่และที่คลองหลวงนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับคู่มือเฝ้าเดี่ยว ซึ่งในเช้าวันนี้นะครับตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง วันนี้นะครับผมครูศาสนาปิยดนัยปาละมะ จะมานำพี่น้องศึกษาและเรียนรู้จากพระธรรม หนึ่ง ซามูเอล บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด ในเช้าวันนี้ผมให้หัวข้อว่าพระเจ้ามีหนทางแก่เราเสมอ ให้เรามารับฟังพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ
พวกฟิลิสเตียชุมนุมกำลังทั้งสิ้นอยู่ที่อาเฟก และอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่น้ำพุซึ่งอยู่ในยิสราเอล เมื่อพวกเจ้านายฟิลิสเตียเดินผ่านไปตามกองร้อยและกองพัน และดาวิดกับคนของท่านก็ผ่านไปข้างหลังกับอาคีส พวกแม่ทัพของคนฟิลิสเตียพูดว่า พวกฮีบรูเหล่านี้มาทำอะไร และอาคีสก็รับสั่งแก่พวกแม่ทัพคนฟิลิสเตียว่า นี่คือดาวิดมหาดเล็กซาอูลกษัตริย์อิสราเอลไม่ใช่หรือ เขาอยู่กับเรามาหลายวันหลายปีแล้ว ข้าพเจ้ายังไม่พบความผิดในตัวเขาเลย ตั้งแต่วันที่เขาหนีมาจนถึงวันนี้ แต่พวกแม่ทัพฟิลิสเตียโกรธพระองค์ และพวกแม่ทัพฟิลิสเตียทูลพระองค์ว่า ขอส่งชายคนนั้นกลับไป เพื่อให้เขากลับไปอยู่ที่ที่พระองค์กำหนดให้เขา อย่าให้เขาลงไปสนามรบกับเรา เกรงว่าในสงครามพวกเขาจะเป็นศัตรูของเรา เพราะว่าชายคนนี้จะคืนดีกับเจ้านายของเขาได้ด้วยอะไรเล่า ไม่ใช่ด้วยศีรษะของผู้คนเหล่านี้หรือ คนนี้ไม่ใช่ดาวิดหรือ ซึ่งพวกเขาร้องเพลงเต้นรำกันว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆ และดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ อาคีสจึงทรงเรียกดาวิดเข้ามา รับสั่งแก่ท่านว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ท่านได้ปฏิบัติตนเป็นคนซื่อสัตย์มาแล้ว สำหรับเรา เราก็เห็นดีที่ท่านจะออกทัพไปกับเรา เพราะเราไม่พบความผิดในท่าน ตั้งแต่วันที่ท่านมาอยู่กับเราจนถึงวันนี้ แต่ในสายตาของพวกเจ้านายไม่เห็นดีด้วยในเรื่องท่าน ฉะนั้นจงกลับไปอย่างสันติเถิด เพื่อไม่ให้เป็นที่ขัดใจพวกเจ้านายฟิลิสเตีย และดาวิดก็ทูลอาคิสว่า แต่ข้าพระบาทได้ทำสิ่งใด หรือฝ่าพระบาทได้พบสิ่งใดในตัวของข้าพระบาท ตั้งแต่วันที่ข้าพระบาทมาอยู่เฉพาะพระพักตร์ฝ่าพระบาทจนถึงวันนี้ว่า ข้าพระบาทไม่ควรจะไปรบกับพวกศัตรูของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท อาคีสก็รับสั่งตอบดาวิดว่า เรารู้แล้วว่าเจ้าดีในสายตาของเราอย่างทูตสวรรค์ของพระเจ้า แต่บรรดาแม่ทัพแห่งฟิลิสเตียกล่าวว่า อย่าให้เขาขึ้นไปในสงครามกับพวกเราเลย เมื่อเป็นอย่างนี้จงลุกขึ้นแต่เช้าพร้อมกับพวกทหารแห่งนายของท่านคือพวกที่มากับท่าน เมื่อพวกท่านลุกขึ้นในเวลาเช้ามืดพอมีแสงก็จงออกเดิน ดาวิดจึงลุกขึ้นตั้งแต่เช้ามืดคือตัวท่านพร้อมกับพวกของท่านเพื่อออกเดินในตอนเช้ากลับไปยังแผ่นดินฟิลิสเตียแต่พวกฟิลิสเตียขึ้นไปยังยิศราเอล
จากพระธรรมที่เราได้อ่านไปนะครับ ในหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบเก้าทั้งบทเราจะเห็นภาพรวมคือ ในตอนนี้กำลังพูดถึงการที่ชนชาติ ฟิลิสเตียกำลังชุมนุมและ กำลังเตรียมกองทัพเพื่อที่จะไปต่อสู้กับคนอิสราเอลซึ่งตั้งค่ายอยู่ที่น้ำพุซึ่งอยู่ในยิสราเอล และแน่นอนนะครับเราก็รู้ว่าตอนนี้ดาวิดเองได้เข้ามาร่วม อาศัยและอยู่ภายใต้ การดูแลของกษัตริย์อาคีช แต่แน่นอนนะครับ เรารู้ว่าตั้งแต่บทที่ยี่สิบเจ็ดนับจากที่ดาวิดได้เข้ามาแล้วก็อยู่กับกษัตริย์อาคีช เราได้เห็นว่าดาวิดเองไม่เคยที่จะ โจมตีหรือทำลายชนชาติเดียวกัน ดาวิด จะโจมตีและทำลายชนชาติอื่น ดังนั้นในเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดาวิดเองไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ดาวิดจำเป็นที่ต้องไปร่วมรบในครั้งนี้ ถ้าเราดูในข้อพระคัมภีร์เราจะเห็นว่านะครับ ดาวิดเองได้เดินรั้งตามหลัง นะอยู่ท้ายขบวน นะเพราะดาวิดเองไม่ปรารถนาที่จะ สู้รบในครั้งนี้ ดังนั้นในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้ และมีสองบทเรียน ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน บทเรียนแรกนะครับ ชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้ามีหนทางแก่เราเสมอ ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า แน่นอนนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ ดาวิดเองได้ไว้ชีวิตกษัตริย์ซาอูลถึงสองครั้งครั้งแรกนะครับ เขามีโอกาสที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลแต่ดาวิดไม่ได้ทำอะไรนอกจากตัด ชายสลองพระองค์ของซาอูลเท่านั้น ในครั้งที่สองนะครับ ก็มีโอกาสในการที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลแต่ดาวิด เอาหอกและเหยือกน้ำมาเท่านั้น เพราะดาวิดไม่ปรารถนาที่จะแตะต้องหรือทำลายคนที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ เช่นเดียวกันในครั้งนี้นะครับดาวิดเองไม่ปรารถนาที่จะร่วมรบหรือต่อสู้กับชนชาติอิสราเอล แต่ เขาเองไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้ แต่โดยการที่ตลอดชีวิตที่ดาวิดเชื่อฟังพระเจ้านั้น พระเจ้าจึงมีแผนการสำหรับดาวิด พระเจ้าได้ทำสิ่งหนึ่งก็คือให้แม่ทัพฟิลิสเตียโกรธและไม่พอใจ เขาจึงบอกกับกษัตริย์อาคีชให้ดาวิดและพวกของเขากลับไป สิ่งนี้เองคือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานหนทางแก่ดาวิดนะครับ เชื่อว่าเมื่อเราเองเชื่อฟังพระเจ้าและตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้องในทางของพระองค์ บางครั้งในความยากลำบากนะครับ พระเจ้าจะประทานหนทางทางออกแก่เราอย่างแน่นอน ต่อมานะครับ บทเรียนที่สอง ชีวิตที่สำแดงพระเจ้า หมายถึงการที่เราต้องสำแดงชีวิตว่าเราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้า เป็นผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ในข้อที่หกนะครับ เราเห็นสิ่งที่ดาวิดได้แสดงและดำเนินกับพระเจ้า เป็นสิ่งที่ยืนยันและทำให้กษัตริย์อาคีช ซึ่งเขาเองเป็นกษัตริย์ของคนฟิลิสเตีย ซึ่งเป็นเหมือนกับหอกข้างแคร่ศัตรูคู่อาฆาตกับชนชาติอิสราเอล แต่ถึงกระนั้นอาคีชเองกลับบอกว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ท่านได้ปฏิบัติตนเป็นคนซื่อสัตย์มาแล้วสำหรับเรา อาคีชได้ยกย่องดาวิดในการที่ดาวิดเป็นคนที่ซื่อสัตย์โดยพูดถึงพระนามของพระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าของดาวิด พี่น้องครับ สิ่งนี้สำคัญอย่างไร ชีวิตที่สำแดงพระเจ้า คือในปัจจุบันนะครับ เราอยู่ในประเทศไทย เรารู้ว่ามีคริสเตียนประมาณนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แน่นอนมีคนมากมายอีก เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า ดังนั้น ในการดำเนินชีวิตของเรา นะครับเราต้องสำแดงว่าเราเป็นผู้เชื่อเป็นผู้ที่มีพระเจ้าและศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ได้อย่างไร ไม่เฉพาะการที่เราเองจะนำสติกเกอร์รูปปลา มาติดที่รถ หรือแขวนไม้กางเขนเท่านั้นแต่ควรจะสำแดงชีวิตที่มีพระเจ้าคือเป็นคนสัตย์ซื่อไว้วางใจได้และเป็นคนที่น่านับถือ เป็นคนที่มี ความสุภาพอ่อนน้อม ความรักความปราณีความดี ซึ่งแน่นอนสิ่งเหล่านั้นก็คือ ผลของพระวิญญาณที่จะต้องสำแดงออกมา ท่ามกลางชีวิตที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนครับ ในบ้านของเราในที่ทำงานของเรา ในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ท่ามกลาง ผู้ที่ไม่เชื่อ และนี่เองนะครับ จะเป็นสิ่งที่สำคัญ แน่นอนครับผมเชื่อว่าเราแต่ละคนรักในการที่จะประกาศเป็นพยาน แต่บางครั้ง อะไรล่ะที่สำคัญ ไม่เฉพาะการที่เราพูดและประกาศแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ชีวิตของเราที่สำแดงว่าเรามีพระเจ้าสำแดงความรักของพระองค์ออกไปและคนอื่นสัมผัสได้และนั่นเองครับพี่น้องเขาเองก็จะปรารถนาที่จะรู้จักกับพระเจ้าที่เราทั้งหลายติดตามและเชื่อฟังพระองค์อยู่นั่นเอง ต่อมานะครับการตอบสนองต่อบทเรียนเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้ ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดก็ตามให้เราสำแดงชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้า และแน่นอนครับ พระเจ้าจะประทานหนทางแก่เรา ดังนั้นชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าเราจึงต้องสำแดงชีวิตที่ชัดเจนว่าเราเชื่อในพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าที่จะนำเราทุกคนในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็นคริสเตียน ให้เราเองมีชีวิต ที่เชื่อฟังพระเจ้ามีชีวิตที่สำแดง พระเจ้าสำแดงความรัก สำแดง ความเชื่อ สำแดง การที่เราเองเป็นคนของพระเจ้าออกมาท่ามกลางชุมชนที่บ้านที่ทำงานหรือท่ามกลางมวลหมู่พี่น้องที่อยู่ร่วมกันนะครับและนั่นเองจะเป็นการที่เราเองได้บอกว่า เราเป็นคนของพระเจ้า และเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้านะครับ ในความยากลำบากในวิกฤตที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน ในยุคนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพ ค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้น พี่น้องครับ เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อเราเดินกับพระองค์ ทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้า จะมีหนทางแก่เรา อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาชีพ การงาน หรือในครอบครัว ท่ามกลางที่เรากำลังเผชิญและมันหนักอยู่ พระเจ้าจะทรงโปรดประทานทางออกแก่เราอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน ในเช้าวันนี้และทรงนำในทุกๆสิ่งที่เราจะกระทำให้เราเชื่อฟังและวางใจในพระองค์ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราโมทนาขอบคุณพระองค์ สำหรับความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเรา พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นผู้ จัดเตรียมหนทางประทานทางออกแก่เราเสมอ เมื่อเราเอง เชื่อฟังติดตามพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงนำให้ชีวิตของเรานั้น จะสำแดงในการที่เรา มีพระองค์เชื่อฟังพระองค์และให้ชีวิตของเราสำแดงออก ในความสัตย์ซื่อความรัก ความจริง ความดี ที่พระเจ้าได้ทรงสอนและนำพาชีวิตของเราโปรดทรงเมตตาในเช้าวันนี้ในการที่ พี่น้องหลายท่านจะเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆในวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พระเจ้าจะทรงสถิตและทรงนำหน้าเราทั้งหลาย ขอการดูแลการปกป้องในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงเป็นคำตอบและเป็นหนทางแก่หลายคนที่กำลังรอคอยคำตอบและหนทางจากพระเจ้า ขอโปรดทรงเมตตาโปรดทรงนำหน้าเราทั้งหลายทุกคนในเช้าวันนี้เราจึงอธิษฐานร่วมกันฝากตลอดทั้งวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ